กองร้อยทหารพรานที่ 2106 ร่วมกับเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครอง ตรวจสอบการนำเข้าส่งออก ณ จุดผ่อนปรนอำเภอนาแห้วจังหวัดเลยครับ ป้องกันการลักลอบนำเข้าและส่งออกสินค้าผิดกฎหมายครับ กองร้อยทหารพรานที่ 2106 หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ 21 ได้บูรณาการกำลังร่วมกับฝ่ายปกครองในพื้นที่ ผู้นำชุมชนและก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องครับ ร่วมกันปฏิบัติภารกิจตรวจสอบการนำเข้าส่งออกสินค้าผ่านจุดผ่อนปรนการค้าบ้านเหมืองแพร่ตำบลนาแห้วอำเภอนาแห้วครับ ซึ่งเป็นพื้นที่ชายแดนที่มีความสำคัญต่อการค้าขายระหว่างประเทศ โดยมีเป้าหมายเพื่อป้องกันและก็สกัดกั้นการลักลอบนำเข้าส่งออกสินค้าที่ผิดกฎหมาย รวมถึงการกระทำผิดเงื่อนไขตามข้อตกลงที่เกี่ยวข้องกับการค้าชายแดนครับ ซึ่งอาจก่อให้เกิดผลกระทบต่อความมั่นคงของประเทศ ซึ่งการปฏิบัติงานในเทื่อนี้ครับยังเน้นในเรื่องของการอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนถึงคนไทยและกะชาวสปปลาวนำครับที่เดินทางเข้ามาจับจ่ายใช้สอยและก็ซื้อขายสินค้าตามแนวชายแดน เพื่อส่งเสริมการค้าขายอย่างถูกต้องตามกฎหมาย และก็สร้างบรรยากาศของความร่วมมือที่ดีระหว่างสองประเทศครับ
ค่ะ
แล้วก็ยังเป็นการสนับสนุนเศรษฐกิจของท้องถิ่นให้มีความเข้มแข็ง เกิดรายได้หมุนเวียนภายในชุมชนซอยยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนในพื้นที่ชายแดนอย่างยั่งยืนนำครับ
การปฏิบัติภารกิจร่วมกันนะคะ ระหว่างหน่วยงานด้านความมั่นคง แล้วก็ภาคประชาชน ถือเป็นอีกหนึ่งกลไกสำคัญนะคะ ในการรักษาความสงบเรียบร้อย แล้วก็เสริมสร้างความมั่นคง แล้วก็ความปลอดภัยในพื้นที่ชายแดนค่ะ
อืม
นาแห้วแม่นบ่ค่ะนาแห้วนี่สะพานข้ามเด้ค่ะ
ครับ อืม
คือบ่ได้ไกลเลยนะคะ
ครับ
หาลางหม่องอันลำโขงสิกว้างเนาะแต่นาแห้วนี่เหลียวเห็นกันเลยค่ะเต้นแอโรบิกอันบ้านเพิ่นบ้านเฮาก็เต้นนำได้นะค่ะ
เปิดเพลงฟังนี่เต้นในฮอดฟังพุ่น
แม่นค่ะ เพราะฉะนั้นก็เบิ่งแยงซอยกันนะคะอย่าว่าให้แต่พี่ๆเจ้าหน้าที่เฮาปฏิบัติหน้าที่อย่างเดียวไทยพี่น้องเฮาก็ต้องเบิ่งแยงซอยกันนะคะ
ครับ อืม ครับ